ดูรหัสผ่านแอปต่างๆ ในโทรศัพท์มือถือ VIVO นะคะ แอปไหนที่เราบันทึกรหัสไว้ใน Google จะเปิดดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะไม่มีเน็ตก็เปิดดูได้ ถ้าเราบันทึกไว้ใน Gmail หรือ Google ของเรามาดูวิธีกันค่ะ วิธีดูรหัสผ่านต่างๆ ในแอปของ VIVO ที่เราบันทึกไว้นะคะ ในกรณีที่เราบันทึกรหัสผ่านเอาไว้จะเปิดดูได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมตั้งรหัสผ่านหน้าจอก่อนด้วยนะคะ ถ้าไม่มีรหัสผ่านหน้าจอจะเปิดดูไม่ได้ค่ะ ให้เราเข้าไปที่ตั้งค่า แล้วเลื่อนลงไปที่เมนูด้านล่างนะคะ ตรงหัวข้อผู้ใช้และบัญชีแตะเข้าไป ต้องการอยากจะดูรหัสผ่านแอปไหนนะคะ ให้ไปที่หัวข้อ Google ค่ะ เครื่องมือจัดการรหัสผ่านบน Google นะคะ แตะเข้าไป แล้วก็ไปที่เครื่องมือจัดการรหัสผ่านบน Google ค่ะ ที่เป็นรูปกุญแจนะคะ แตะเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะต้องการที่จะดูรหัสผ่านของแอปไหนที่เราบันทึกไว้นะคะ จะมีทั้งหมดในนี่เลย มือถือเราเคยบันทึกรหัสผ่านจากแอปไหน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเก่าหรือเครื่องใหม่ ถ้าเรายังใช้เมลเดิมนะคะ เอาเมลเดิมเข้าเครื่อง เราจะเช็ครหัสแอปของเราได้ทั้งหมดนะคะ เลื่อนลงไปด้านล่าง ต้องการอยากจะเปิดดูแอปไหนนะคะ อย่างเช่น Facebook นะคะ เรามีทั้งหมด หก บัญชี ก็จะบันทึกไว้ในนี่ทั้งหมด ต้องการอยากจะดูก็เปิดเข้าไปดูได้เลยนะคะหยกจะพาไปดูรหัสผ่านของแอป ไลน์ นะคะ แตะเข้าไปที่ ไลน์ เห็นไหมคะ เครื่องจะให้เรายืนยันตัวตนนะคะ ยืนยันเจ้าของความเป็นเครื่อง คือใส่รหัสผ่านหน้าจอ หรือสแกนลายนิ้วมือค่ะ หยกจะใส่รหัสผ่านหน้าจอนะคะ ใส่รหัสผ่านหน้าจอเสร็จแล้ว เราจะเห็นตรงลูกตาที่ปิดไว้ตรงนี้นะคะ เรากดเปิดได้ เห็นไหมคะ อันนี้คือรหัสผ่านบัญชีไลน์ของเรานะคะ นี่ กดปิดกดเปิดได้ หัวข้อนี้นะคะ ถ้าเราจะเปิดได้นะคะ จะดูรหัสผ่านของเราได้ เครื่องต้องตั้งรหัสผ่านหน้าจอเท่านั้นนะคะ ถึงจะเปิดดูได้ค่ะ อันนี้คือวิธีดูรหัสผ่านในมือถือ VIVO นะคะ